เชื่อมโยงบริหารแปลงข่าวสารให้ชัด อย่างเคร่งครัดจัดสรรให้ถูกที่ เร่งรัดงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเร่งขยายพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ยกระดับศักยภาพแปลงใหญ่ ด้วยการเกษตรกรรมสมัยใหม่ ผลักดันการสร้างเกษตรมูลค่าสูงพัฒนาเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตร ผลักดันการเกษตรด้วยบิ๊กดาต้าถูกต้องถูกใจถูกที่ถูกเวลา ยกศูนย์เรียนรู้ก้าวสู่ศูนย์พัฒนา smart farmer ต้องมาสมบูรณ์แบบครบวงจร ปรับปรุงกลไกการทำงานและขับเคลื่อน ไม่เคยลืมเลือนปัญหาเฉพาะหน้า เกษตรกรที่แบกรับภาระแม้ผลกระทบตรงหน้าคือโควิด สิบเก้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรทางสถานีวิทยุอสมทอุตรดิตถ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์เป็นประจำทุกวันพุธเวลาดีเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอสคมสันหัวหน้ากลุ่มสารสนเทศการเกษตรครับ
ค่ะเพียวจิธานันท์จานังพ่วงค่ะ เจ้าหน้าที่ของกลุ่มยุทธศาสตร์พัฒนาการเกษตร สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับผมช่วงนี้นะครับก็คือสถานการณ์โควิดบ้านเราก็ระบาดเนาะ
ใช่ ค่อนข้างเยอะ
คือ ใช่ขึ้นหลักพื้นที่ที่คือเกินห้าร้อยทั้งนั้นเลย
ค่ะแบบเป็นนิวไฮทุกวัน
ใช่ใช่ทีนี้เราทางสถานีวิทยุก็มี อ่ามาตรการนะครับ
ตามมาตรการใช่ค่ะ
ก็คือเราก็เลยต้องอัดกันที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์ก่อนนะครับ
สำนักงานใช่ค่ะ
ช่วงนี้เนาะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องเพียวนะครับ ช่วยมาเล่าถึงสถานการณ์โควิดบ้านเราและต่างอ่าในจังในประเทศของเรา
ในจังหวัดใช่ค่ะ
ครับผม
ก็สถานการณ์โควิดในประเทศไทยนะคะข้อมูลในวันที่ แปด มีนาค่ะติดเชื้อเพิ่มจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสาม รายค่ะ
อืมครับ
และในสถานการณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ข้อมูลณวันที่ เจ็ด มีนาคมค่ะมีผู้ติดเชื้อจำนวน หกร้อยแปดสิบห้า รายค่ะ
โอ้โห
ซึ่งถือว่าเป็น นิวไฮ
ใช่เกือบเจ็ดร้อยแล้วเนี่ยทีนี้เราก็กลัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่
กลัวกลัวจะเหยียบหลักพัน
ภาย ภายในอาทิตย์เดียวนี้ก็ประมาณเกือบ สี่พัน แล้วนะคะพี่เอส
อืมถือว่าสูงมากนะครับ
สูงมากๆเลยค่ะ
ยังไงก็อยากให้คุณผู้ฟังเนาะคือเวลาไปไหนก็คือรักษามาตรการอยู่อย่างต่อเนื่องใช่
ใช่ค่ะสวมแมสตลอดเวลาถ้าไปในที่เสี่ยงก็สองชั้นเลยก็ได้ค่ะ
ใช่ใช่อาจจะสองชั้น ชั้นแรกใช้เสร็จทิ้งได้เลยเนาะก็หา
ใช่
หายชั้นที่ชั้นชั้นที่สองอะไว้ป้องกันนะครับผม
ใช่ เว้นระยะห่าง
ใช่รวมถึงไอ้ตัวที่แอลกอฮอล์นะครับ ที่เราจะมาล้างมือฉีดป้องกัน่
ใช
กันอย่างต่อเนื่องนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็มาถึงอ่าเขาเรียกวิถีใหม่เนาะในการที่เราจะ ปรับตัวนะครับ ตอนนี้เราควรที่ต้องปรับตัวแล้วแหละเพราะว่า
ใช่
มันเป็นสิ่งที่ มันมีมาอย่างต่อเนื่องเนาะเนื่องจากโควิดเนี่ยมาอยู่กับเราเกือบสองสามปีแล้วนะ
ใช่แล้วอาจจะอยู่ต่อไปอีกเรื่อยๆใช่ค่ะ
ใช่ ใช่เราควรปรับตัวนะครับวิธีการปรับตัว ที่เราจะคอยป้องกันมีอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะมีลดความหนาแน่นรักษาระยะห่างทางสังคมนะคะ
ครับ
หมั่นล้างมือและสวมหน้ากากอนามัยค่ะไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ลดระยะเวลาเมื่อออกจากบ้านค่ะเหมือนแบบรีบไปรีบกลับโอเคแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอค่ะออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่มีคุณภาพค่ะ
ครับ ใช่ ครับผมอันนี้ถือว่าเป็นวิถีใหม่ที่เราต้องเริ่มต้นกันแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
ใช่
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นข่าวข่าวเกี่ยวกับเรื่องของโควิดนะครับถ้ายังไงอยากให้ทุกท่านได้รับวัคซีนกันครบๆเนาะให้ครบทุกโดสกันนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มาถึงสถานการณ์ของด้านการเกษตรเหมือนกันช่วงนี้นะครับจะเริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วสิ่งที่จะพบในหน้าแล้งนี่คือ จะเริ่มมีการปลูกข้าวทำนากัน
ใช
นะครับทีนี้ก่อนที่จะปลูกข้าวทำนาเขาก็ต้องเตรียมดินถูกไหมส่วนใหญ่เตรียมดินโดยทำอะไร
่ เผา
เผานั่นแหละอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากเลยที่ทำให้มลภาวะของบ้านเราอะเสียหายนะครับเกิดมลพิษมากมายเลยเราจะต้องมาใส่ทั้งแมสเพื่อป้องกันโควิดแล้วก็ยังมาป้องกัน
ค่ะ ใช่ กันฝุ่น
พี เอ็ม เออพี
ใช
เอ็ม สองจุดห้า
่
อีกอันเนี้ยรวมถึง
ฝุ่นด้วยหมอกควันด้วยไม่รู้ตอนนี้ป้องกันอะไรแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับซึ่งของอุตรดิตถ์เองนะเขาก็จะมีประกาศอยู่ที่ว่าจะคอยป้องกัน การเผานะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราเนี่ยครับคือออกมาตรการเลยสองมาตรการใหญ่ๆเลยนะครับในเรื่องของประกาศนะครับประกาศจังหวัดนะครับคือห้ามเผาแบบเด็ดขาดเลยนะครับก ก้าสิบ วันคือการงดการเผาพื้นที่เกษตร ขยะวัชพืชข้างทางและพื้นที่โล่งแจ้งทุกกรณีนะครับผมตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับหากผู้ใดฝ่าฝืนนะครับมีในเรื่องของข้อกฎหมายเข้ามาด้วยนะครับคือมีโทษสูงสุดคือจำคุกยี่สิบปีเลยนะ
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็ปรับสูงสุดคือสอง สองแสนบาทนะครับ
แบบว่าใช่ค่ะ
โอ้นั่นนี่คือเป็นประกาศแรกนะครับในส่วนของเรื่องของประกาศที่เกี่ยวกับการกำหนดเขตควบคุมไฟป่าและเผาในพื้นที่โล่งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ <coughs> ขออภัยครับในเขตพื้นที่ป่าไม้นะครับเขตป่าสงวนเขตอุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับอันนี้ก็จะมีกฎหมายเหมือนกันที่จะมารองรับนะครับก็คือโทษสูงสุดจำคุกยี่สิบปีเช่นกันนะครับรวมถึงปรับสองล้านบาท
ค่ะ สองล้านบาท
ใช่ใช่อันนี้ก็คืออย่าเราพยายามอย่าไปฝ่าฝืนนะครับ มันเป็นสิ่งที่มันผิดกฎหมายเนาะแล้วทำให้สภาวะของบ้านเราเปลี่ยนแปลงรวมถึงโลกด้วยนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้องเพียวเขาจะมีสถานะการเผา หรือว่าเขาเรียกว่าจุดฮอตสปอตค่าความร้อนมาอธิบายฟังว่าบ้านเรามีเกิดที่ไหนบ้างอะไรบ้างนะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะรายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะแล้วก็ไฟป่าหมอกควันจังหวัด Uttaradit นะคะตอนนี้ค่ะค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
ครับ
อยู่ที่ ยี่สิบหก ไมโครกรัมค่ะซึ่งอยู่ในคุณภาพอากาศดี
ครับ
ค่ะยังดีอยู่ค่ะแล้วก็จำนวนจุดฮอตสปอตนะคะข้อมูลณวันที่ แปด มีนาคมค่ะมีจุดความร้อนจำนวน เจ็ด จุดค่ะ
อืม
ได้แก่พื้นที่สปกสองจุดค่ะพื้นที่ชุมชน
ครับ
สอง จุดและพื้นที่ป่าสงวน สาม จุดค่ะ
ครับผม
แล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนาะเราจะสามารถลดลงได้
ครับ
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืมถือว่าลดได้เยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวช่วงนี้มันเริ่มอย่างเมื่อวานเนาะเมื่อวานมีเริ่มพายุฤดูร้อน เริ่มมีลมมีอะไรมาบ้าง
อ่า มีลมแต่ไม่มีฝน
ใช่
ร้อนมากเลย
ทีเนี้ยตอนแรกก็เออถ้าฝนตกเนี่ยก็คือมันยังจะช่วย
ช่วยเรื่องฝุ่นเรื่องเผาใช่ค่ะ
เออฝุ่นลดลงไปบ้างเนาะแต่นี่มีแต่ลมฝุ่นโอ้โหเต็มมากมายนะครับในส่วนของเรื่องการเผานะครับ มันมีโทษมากมากมายเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผิดกฎหมายนะครับการทำลายแร่ธาตุในดินเนาะรวมถึงดินเสื่อมโทรมนะครับแล้วก็เกิดฝุ่นละอองหมอกควันและควันพิษ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทำลายสุขภาพอันเป็นอันตรายต่อชีวิตค่ะทำให้โลกร้อนฝนแล้งน้ำท่วมผลกระทบต่อการท่องเที่ยวแล้วก็จะสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจด้วยค่ะ
อืมครับ ครับ ใช่เนาะเพราะว่ามีมันถือว่ามีเป็นผลมากมายนะครับถ้าเรามองย้อนกลับมาอีกทีในส่วนของเรื่องด้านการเกษตร
ใช่ค่ะ
ซึ่งภาคการเกษตรของเราอะอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคือนิยมเผากันมากกว่าเพราะว่าเนื่องด้วยมันง่ายเนาะ
ใช่
เอะอะก็เผาเผาเลยเผาได้เลยเผา
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ใช่คือจุดไฟโยนลงไปอย่างเดียวเลยทีเนี้ยแต่ถ้าเกิดเราการไถกบเราไถกบตอซังหรืออะไรมันจะต้องใช้ระยะเวลา
ใช่ค่ะ
นะครับมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรเลือกที่จะเผามากกว่า
ใช่
มันทำให้ส่งส่งผลมลพิษมากขึ้นนะครับ ในส่วนของการเผาเนี่ยถ้าในเรื่องของด้านการเกษตรเนี่ยทางเรานะครับทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์รวมถึงในสังกัดกระทรวงเกษตรของเราเนี่ย
ค่ะ
มีการจับดาวเทียมนะครับจับพิกัด
ใช่ค่ะ
ซึ่ง ในสำนักงานเราจะร่วมกับปภเนาะปภก็จะเป็นใช้ดาวเทียมของเวียในการที่จะตรวจอ่าจะ
ใช่ค่ะ ตรวจจับพิกัด
ใช่ ในส่วนของที่เป็นภาพรวม
ใช่ค่ะ
ซึ่งทางเราก็จะเอาแผนที่นั้นน่ะมาทับซ้อนกับพิกัดนะครับ อ่าพอมาทับซ้อนเสร็จปุ๊บเราจะรู้เลยว่า พื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่เกษตรอ่ะเป็นใครบ้างใช่ถ้าเกิดเราจับได้ว่าเออเป็นท่านสมมติเป็นท่านนะ
ใช่เป็นของใครใช่ค่ะ
เผาทีเนี้ยเราต้องเข้าลงเข้าไปคุยแล้วแหละว่า ทำไมถึงต้องเผาใช่เผาเพราะอะไรเพราะว่ามันมีกฎหมายรองรับ
ทำไมถึงเผา ใช่ค่ะ
อย่างเช่นที่ผมเล่าให้ฟังปรับถึงเกือบสองแสนเชียวนั่นแหละที่จะต้องระวังเราต้องรีบเข้าไปพูดคุยเนาะถ้าหากท่านใดที่อยากจะเผาหรือมีเหตุผลความจำเป็นอ่ะอันนี้ต้องปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน
ใช่กำนันผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะ
ใช่ เข้าไปคุยเขาเออฉันต้องเผาหน้าอะไรนะอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ในในหน่วยงานของสังกัดเราอ่ะคือกระทรวงเกษตรเนี่ย มีวิธีการที่ไม่ต้องเผาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็อยากให้มาปรึกษาเรานะครับว่าเออมีปุ๋ยไหมมีสารพอดอย่อยสลายไหม
ใช่
ถึงมันจะใช้เวลาหน่อยแต่มันก็เป็นการสร้างเนาะเรียกว่า
เป็นช่วยปรับปรุงบำรุงดินด้วย
ใช่ ใช่เรานึกสภาพอ่ะทุกปีทุกปีเรามีแต่ใช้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 
เผาเข้าไปดินมันก็จะเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆ
ใช่มันจะเสื่อมไปทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้น
ใช่ค่ะ
ผลผลิตก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงไปทุกปีแต่
ใช่ ไม่มีคุณภาพด้วย
ใช่แต่ถ้าเกิดเรามีการ เอออย่างปีนี้ลองสักหน่อยซิว่าลองปรับปรุงบำรุงดินสักปีนึง
อ่าหวานปอเทือง
ใช่ลองอะถึงจะอาจจะไม่ได้ลอกของการปลูกก็คือแต่ก็เป็นการรักษาดินในในแปลงเราเนาะลองอาจจะเปรียบเทียบก็ได้ว่าปีนี้ผลผลิตเท่านี้พอหลังจากที่มีการปรับปรุงบำรุงดินไปอ่ะมันเพิ่มมากแค่ไหนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นแหละเป็นสิ่งที่เราอยากจะเชิญชวนแล้วกันเนาะให้เกษตรกรทุกท่านอย่าเผาเลยนะครับผมและอีกอันนึงคือทางเกษตรจังหวัดนะครับก็ยังจะฝากในเรื่องของการขึ้นทะเบียน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เราได้พูดถึงกัน เขาเรียกอะไร จดพิกัดแปลงไปนะครับเพราะว่าไอ้อย่างเล่มเขียวนี่แหละ
พิกัดแปลงใช่ค่ะ ให้มาขึ้นทะเบียนหรือว่าปรับปรุงทะเบียนถ้ามีการปลูกก็ให้เข้ามาปรับปรุง
ใช่ ใช่ครับอย่างถ้าเป็นเกษตรกรรายใหม่เนาะ
ทะเบียนเกษตรกรค่ะ
ถ้าจำอยากมาขึ้นทะเบียนนะครับก็ต้องมาขึ้นที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับที่ตั้งแปลงปลูก
ค่ะ
เท่านั้นนะ
อย่างแปลงพีเอสอยู่อำเภอเมืองแต่บ้านพีเอสอยู่ลับแลก็ต้องไปขึ้นที่เกษตรอำเภอเมืองนะคะ
ใช่ ใช่ครับต้องไปที่แปลงปลูกเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับเกษตรกรรายเดิมนะครับที่เคยขึ้นไว้แล้วนะครับสามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านละไม่จำเป็นต้องไปปลูกนะ
ค่ะ ค่ะหรือว่าจะผ่านแอปพลิเคชัน
แล้วก็สาม ผ่าน
Farmbook ค่ะ
ใช่ฟาร์มบุ๊กนะครับเข้าไปแก้ไขได้ ในส่วนของสิทธิประโยชน์นะครับก็จะมีมากมายเลยอย่างแรกคือ
การช่วยเหลือกรณีประสบภัยพิบัติด้านพืชค่ะหรือว่าการได้รับสนับสนุนตามนโยบายของรัฐบาลค่ะแล้วก็การเข้าร่วมโครงการประกัน
ครับผม อืม
ประกันภัยใช่ค่ะ
พืชผล ทางการเกษตรนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกว่าถ้าไม่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรภายในสามปี
อ่าถ้าเกินสามปีเนาะ
ใช่ใช่จะถือว่าสิ้นสุดเลยนะในเรื่องของสภาพการเป็นเกษตรกรทันทีเลยนะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆก็จะหายไปนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากเนาะในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรในความที่เราเป็นเกษตรกรอ่ะเราขึ้นทะเบียนดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
นะครั่บเพื่อคล้ายๆเหมือนเรามีบัตรประชาชนอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากเกษตรกรทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเราพักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาพบกับช่วงที่สองของรายการครับผม
<coughs> เผาทุกปีก็ขึ้นทุกปี เยอะจริงหญ้าพวกนี้นี้
แม่เผาอีกแล้วบอกว่าอย่าเผาอย่าเผายิ่งเผายิ่งแย่นะแม่
เผาเสร็จหญ้าเสร็จใบไม้ ไร่นาเราจะได้ไม่รก มันจะไปแย่ยังไงล่ะไอ้หนู
แย่สิแม่สุขภาพก็แย่หน้าดินก็แย่เกิดทั้งควันทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โรคก็ร้อนขึ้นเพราะว่าการเผานี่แหละแย่ทั้งเราแย่ทั้งโลกนะนอกจากจะเกิดมลพิษแล้วนะแม่ยังผิดกฎหมายด้วยมีทั้งโทษจำโทษปรับเลยนะแม่จ๋า
เออ งั้นแม่ว่า แม่เอาพวกเศษหญ้าเศษใบไม้พวกนี้ไปทำปุ๋ยหมักดีกว่าหมอ แม่ยังไม่สะดวกไปเจอคุณหมอก็คุณตำรวจเขา
เตรียมให้พร้อม ซ้อมให้ดี รู้วิธีป้องกันภัย
ข่าวดีสำหรับเกษตรกร คนรับจ้าง ผู้ค้าขาย และพนักงานบริษัทฟังทางนี้ มีปัญหาหนี้สินโดยนำที่ดินไปจำนอง ขายฝาก หรือทำสัญญากู้เงินไว้กับเจ้าหนี้ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการให้กู้เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน หรือซื้อที่ดินคืน หรือซื้อที่นาเช่า ให้กู้ตามหนี้ที่เป็นจริง วงเงินไม่เกิน สองล้านห้าแสนบาท เป็นหนี้นอกระบบ ยื่นเอกสารขอกู้ได้ทันที ส่วนหนี้ในระบบ หนี้ธนาคาร หนี้บริษัท ต้องมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ หากที่ดินถูกเจ้าหนี้ยึดไปแล้ว แต่ยังไม่เกิน ห้า ปี ก็ทำเรื่องขอซื้อที่ดินคืนได้ ประเมินรายได้ผ่านและราคาประเมินที่ดินเพียงพอ ก็สามารถไถ่ถอนที่ดินจากเจ้าหนี้รายเดิมได้เลย ติดต่อขอยื่นกู้ได้ที่ สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ธกสทุกสาขา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดตามภูมิลำเนา สอบถามเพิ่มเติม ที่สำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพ โทร ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ดอกน้อย ผ่อนนาน สงวนที่ดินที่ทำกินยังอยู่ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน
ค่ะ กลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะคะ เราก็ได้ฟังสาระดีๆของกระทรวงเกษตรไปแล้วค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เราก็จะมาดูเรื่องการเตือนภัยพืชเนาะที่เราคุยกันทุกสัปดาห์
ใช่ที่เรา ใช่ใช่เพราะว่าเนื่องด้วยสภาพอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับจะมีพวกโรคภัยของด้านพืชมาเยอะมากนะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลการเตือนภัยนะครับจากของกรมวิชาการเกษตรนะครับที่เขาจะมาเขาจะช่วยเราดูว่าเออช่วงอากาศร้อนนะครับในตอนกลางวันแล้วมีฝนและลมตกในแหละฝนตกลมแรงในบางพื้นที่จะมีเกิดอะไรบ้างที่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นผลกระทบต่อด้านการเกษตรนะครับ
ค่ะ
ในส่วนอันแรกเลยนะครับเป็นเรื่องของพริกนะครับอันนี้จะเจอทุกระยะการเจริญเติบโตเลยเขาเรียกว่าโรคแอนแทรคโนสนะครับหรือโรคกุ้งแห้งที่เกิดจากเชื้อรานะครับผม อันต่อมาคือเพลี้ยเพลี้ยไฟที่เกิดจากเพลี้ยจากพริกนะครับที่เกิดจากพริกเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ เพลี้ยอ่อนนะครับที่ต้องเฝ้าระวังเลย นะครับอันต่อมานะครับก็จะเป็นถั่วเขียวระยะฝักอ่อนถึงฝักแก่อันนี้จะเจอหนอนกระทู้ผักนะครับหนอนเจาะฝักถั่วมารุค่านะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟนะครับอันต่อมาคือข้าวโพดหวานหรือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
มีสองอย่างเลยนะก็คือตั้งแต่ระยะการออกดอกถึงติดฝักนะครับจะเจอเพลี้ยอ่อนข้าวโพดนะครับผม แล้วก็ เพลี้ยไฟหนอนเจาะลำต้นข้าวโพดนะครับ แล้วก็รวมถึงหนอนเจาะฝักข้าวโพดอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เราจะต้องคอยเฝ้าระวังนะครับผมซึ่งไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ข้อสังเกตนะครับ อาการที่พบรวมถึงแนวทางการป้องกันต่างๆเนี่ยซึ่งทางของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขามีข้อมูลให้เยอะมากและละเอียดมากนะครับเดี๋ยวทางเรานะครับก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปแขวนไว้นะครับที่เพจคุยเฟื่องเรื่องเกษตรกับเพจเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับ
ค่ะ ในทางป้องกัน ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งจะเป็นข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันของด้านพืชนะครับผม นี้เดี๋ยวอันต่อมาเลยเดี๋ยวเราก็มาคุยกันถึงเรื่องของด้านปศุสัตว์เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ของด้านปศุสัตว์ค่ะจะเป็นโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรค่ะหรือว่า เอ เอส เอฟ ค่ะ
ครับ
สาเหตุของการติดเชื้อนะคะ ก็คือหมูเนี่ยติดเชื้อจากการกินเศษอาหารที่มีเชื้อโรค สัมผัสเชื้อที่ปนเปื้อนมากับคนสิ่งของรถส่งของแล้วก็พาหนะต่างๆค่ะ
ครับ
อาการของโรคนะคะ สัตว์จะมีไข้สูง มีเลือดออกค่ะ แล้วก็อาเจียน แล้วก็ถ่ายเป็นเลือดค่ะ
อืม
เอ่อวิธีป้องกันเป็นยังไงบ้างคะพี่เอฟ
ครับเขาบอกว่าทางของกรมปศุสัตว์นะครับ
ค่ะ
เขามี ข้อมูลครับเกี่ยวกับว่า ป้องอาสิบข้อห้ามป้องกันโรคอหิวาสุกรแอฟริกัน
ค่ะ
หรือ เอ เอส เอฟ นะครับ อันแรกเลยก็คือข้อหนึ่งห้ามนำเศษอาหารจากครัวเรือนใช้เลี้ยงหมู
อืม
นะครับสองห้ามนำเนื้อหมูจากแหล่งอื่นเข้าไป กินในฟาร์มนะครับ สาม ห้ามให้สัตว์พาหนะเข้าไปในเขตฟาร์มหมูนะครับสี่ห้ามให้บุคคลภายนอกเยี่ยมฟาร์มนะครับห้า ห้ามนำอุปกรณ์หรือของใช้ส่วนตัวเข้าฟาร์ม
อืม
แต่ถ้าอยากเอาเข้าได้คือต้องมีการฆ่าเชื้อนะครับผมลักษณะเหมือนคล้ายๆฟาร์มปิดอะเนาะ
ใช่ค่ะ
หกห้ามให้รถขนส่งจากภายนอกฟาร์มเข้าเขตฟาร์มนะครับเจ็ดห้ามรถลูกค้าเข้ามาซื้อหมูในฟาร์ม แปดห้ามรับหมู ทดแทนจากพื้นที่เสี่ยงเข้าฟาร์มนะครับเก้าห้ามนำน้ำจากภายนอกเข้าฟาร์ม สิบห้ามขายหมูหรือนำหมูป่วยหรือตาย
ออกนอกฟาร์มค่ะ
ออกนอกฟาร์ม นะครับซึ่งจะเป็นข้อห้ามต่างๆจากที่เขาบอกมาว่า ข้อห้ามเนี้ยนะส่วนใหญ่สังเกตไหมก็คือห้ามนำอะไรก็ช่าง
ห้ามใช่เข้ามาในฟาร์ม
ใช่คือเป็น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 กฎหลักเลย
ใช่ ใช่เพราะมันเป็นพาหะที่เราไม่รู้ว่ามันมากับอะไรคนสัตว์สิ่งของต่าง
และ ใช่ ใช่ครับ ใช่ หากเป็นฟาร์มที่ไม่ไม่ได้อยู่ในระบบปิด
ๆใช่ค่ะ
เนาะ อันนี้เราก็ยังห้ามมันจะห้ามทั้งสิบข้อก็จะไม่ได้นะแต่เราก็ดูบริเวณโดยรอบแล้วกันว่าอย่าให้อะไรมารบกวนใกล้บริเวณที่เราเลี้ยงหมูนะครับผม
ค่ะ เพราะว่าโรค เอ เอส เอฟ เนี่ยค่ะก็คือทำให้หมูเนี่ยตายได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ใช่ใช่แต่เขาก็ย้ำนะว่าไม่ติดคน
อ่าใช่ค่ะ
ใช่คือคนที่กินเนื้อสุกรที่เป็นโรคดังกล่าวก็ไม่อันตรายแต่ยังไงก็เนาะก็
ไม่ใช่ค่ะ เนื้อหมูเนาะก็ต้องทำให้สุก
สุกใช่ใช่มันไม่ใช่ว่าแค่เป็นโรคเรื่องโรคอหิวาแอฟริกาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ อย่าลืมว่ามันมีโรคหูดับใช่ไหมคะ
ใช่โรคหูดับโรคอะไรด้วยยังไงก็ทานได้แต่ต้องสุกเท่านั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นข่าวฝากนะครับจากของปศุสัตว์นะครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีข่าวฝากอีกอีกหนึ่งอันนะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับซึ่งตอนนี้ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแพร่นะครับ
ค่ะ
สถานีเขาว่าจะศูนย์เขาตั้งอยู่ที่จังหวัดแพร่แต่ซึ่งเขามีเขาเรียกอะไร
ใช่ค่ะ
เครือข่ายหรือว่าเขาเป็นพื้นที่ดูแลจะควบคุมถึง
ใช่พื้นที่ดูแลของจังหวัดอุตรดิตถ์
ด้วยนะครับเขาเขาประกาศมานะครับว่าเปิดจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวสันป่าตองหนึ่งนะครับชั้นพันธุ์จำหน่ายและพันธุ์ขยายนะครับซึ่งชั้นพันธุ์จำหน่ายจะราคากระสอบที่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับกิโลกรัมละยี่สิบสามบาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับบรรจุกระสอบละยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับส่วนชั้นพันธุ์ขยายราคากระสอบละหกร้อยบาทนะครับกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทนะครับบรรจุกระสอบละยี่สิบห้ากรัมแค่ห้ากิโลกรัมนะครับผมซึ่งสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากทางศูนย์ได้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์
ห้ากิโลกรัมค่ะ
ห้า สี่ หก ห้า สี่ หก หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หก ห้า สี่ หก หก หนึ่งนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการ
ค่ะ
เมล็ดพันธุ์ข้าวสันป่าตองหนึ่งได้เลยนะครับผม
ค่ะก็ต่อไปจะเป็นข้อมูลประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับ
เป็นการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับ
ซึ่งเรามีกำหนดนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะที่วัดนาอินค่ะตำบลนาอินอำเภอพิชัยค่ะ
ครับ
เขาก็จะมีหน่วยงานต่างๆเข้าไปจัดบูธออกบูธกันใช่ไหมคะพี่เอส
ใช่ ครับซึ่งซึ่งของการออกหน่วย บำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ยคือจะเป็นของหน่วยงานทั้ง ยี่สิบ กระทรวงในจังหวัดเลยนะ
อืม
คือยกเหมือนว่ายกจังหวัดไปหา
อ่าเป็นจังหวัดเคลื่อนที่ไปหาเกษตรกรเลย
ใช่ใช่ไปเข้าหาเกษตรกร หรือเข้าไปหาประชาชนนะครับในการที่จะช่วยเหลือต่างๆทุกด้านนะครับสามารถเข้ามารับบริการได้นะครับผมรวมถึงหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรเราด้วยที่เราจะไปกันทั้งหมดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานปฏิรูปที่ดินอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับ
เป็นโครงการศูนย์บริการประชาชนเคลื่อนที่ค่ะ หรือว่า Mobile Unit ค่ะ
ครับ
ก็จะให้บริการ เป็นรถไปเลยเนาะพี่ พี เอสก็คือในเดือนมีนาค่ะ
ใช่ครับ
จะเป็นตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสนขันค่ะ
ครับผม
ค่ะ จะอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการเข้าถึงบริการของสปก.ค่ะ ให้สะดวกมากขึ้น
เพราะว่าสปกก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ของสปกในการรังวัด
ใช่ค่ะ
ต่างๆการกำหนดสิทธิ์ต่างๆการจ่ายค่าภาษีอะไรต่ออะไรเงี้ย
อ่าใช่ เขาก็จะไปให้บริการถึงที่เลย
ซึ่ง ใช่ไม่ต้องวิ่งเข้ามาในเมืองเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ก็เดี๋ยวยังไงรายละเอียดในส่วนของว่า อ่าวันที่เท่าไหร่ของเดือนมีนาเดี๋ยวเราจะแจ้งทางเพจเหมือนกันนะครับผมซึ่งสปกเขาให้ไว้แค่เดือนอย่างเดียวนะครับผมยังไงก็ฝากนะครับช่องทางในการติดต่อสื่อสารของเรานะครับมีอยู่สามช่องทางนะครับช่องทางแรกคือเพจคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะครับและเพจเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์
ค่ะ
ช่องทางที่สองคือทางโทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ใช่ค่ะ
ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับช่องทางสุดท้ายก็คือมา
มาหาเรา
ที่สำนักงานเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ชั้นสองนะครับผม
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ฝากรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรค่ะ ทางสถานีวิทยุอสมท เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองค่ะ แล้วก็ติดตามและย้อนหลังได้ใน
ใช่
YouTube ค่ะพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ
ครับ
คุยเฟื่องเรื่องเกษตรค่ะ
ใช
แล้วก็
่
ข้อมูลต่างๆ เราก็จะแขวนไว้ที่เพจเหมือนเดิมค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ค่ะ เราสองคนขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกองทุนดีๆ ของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและผู้ยากจนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน จากการนำที่ดินไปขายฝาก จำนอง หรือสัญญากู้เงิน และมีภาระหนักเรื่องการส่งใช้คืนเจ้าหนี้ หรือกรณีที่ดินถูกยึดกรรมสิทธิ์ ตกเป็นของเจ้าหนี้ไปแล้ว วันนี้เรามีทางออกแล้วครับ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน มีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง ให้กู้ยืมเพื่อปลดหนี้จากสัญญาขายฝาก จำนอง หรือสัญญากู้เงิน สอง ให้กู้ยืมเพื่อซื้อที่ดินคืน จากสัญญาขายฝาก จำนอง หรือสัญญากู้เงิน โดยที่กรรมสิทธิ์ในที่ดินตกเป็นของเจ้าหนี้แล้วตามกฎหมาย โดยที่ดินตามข้อหนึ่งและสอง ต้องเป็นโฉนดนสสามก นสสามข หรือนสสามเท่านั้น สาม ให้เงินกู้ยืมเพื่อซื้อที่ดินตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการเช่าที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สี่ ให้เงินกู้ยืมแก่ลูกหนี้เพื่อการประกอบอาชีพ บุคคลที่กองทุนให้ความช่วยเหลือต้องเป็นเกษตรกรหรือผู้ยากจนที่มีรายได้สุทธิต่อปีไม่เกิน แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนเจ้าหนี้ได้แก่ หนึ่ง เจ้าหนี้บุคคลทั่วไป สอง เจ้าหนี้นิติบุคคล ได้แก่ ธนาคาร บริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือสหกรณ์ กรณีเจ้าหนี้นิติบุคคลจะต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ชำระหนี้ หลักทรัพย์ที่เราใช้ค้ำประกันเงินกู้ หนึ่ง ที่ดินมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ขอกู้ ที่เหลือสามารถใช้ที่ดินแปลงอื่นมาเพิ่มได้ครับ สอง กรณีมูลค่าของที่ดินมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินกู้ สามารถใช้ที่ดินหรือบุคคลค้ำประกันเพิ่มได้ โดยข้าราชการเท่ากับคนละ หนึ่งแสน บาท บุคคลธรรมดาคนละ หกหมื่น บาท ทั้งนี้มีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยครับ คือ หนึ่ง มูลหนี้สุจริต จำเป็น เป็นภาระหนัก สอง มีความสามารถชำระหนี้ภายใน ยี่สิบ ปี สาม กรณีผู้กู้อายุเกิน หกสิบ ปี ต้องมีผู้กู้ร่วม วงเงินที่ให้กู้ หนึ่ง กู้เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน ซื้อที่ดินคืน หรือซื้อที่นาเช่า ไม่เกินรายละ สองล้านห้าแสน บาท สอง ลูกหนี้รายเดิม สามารถกู้เพื่อการประกอบอาชีพ รายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยเมื่อรวมกับข้อหนึ่งแล้ว ต้องไม่เกิน สองล้านห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปี ชำระคืนภายใน ยี่สิบ ปี โดยไม่คิดดอกเบี้ยทบต้น ถ้าชำระหนี้ดี จะลดดอกเบี้ยลดลงจาก ห้า เหลือ สี่ สาม และ สอง กรณีประสบภัยพิบัติ งดดอกเบี้ย หนึ่ง ปี และ สอง ปีถัดไป ลดดอกเบี้ยลงจากเดิมร้อยละสองต่อปี ที่ผ่านมากองทุนหมุนเวียนใช้งบประมาณไปแล้วทั้งสิ้น หกพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท สามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มีที่ดินทำกิน จำนวน สามหมื่นสามพัน ราย และสามารถสงวนที่ดินไว้เป็นของเกษตรกรแล้วกว่า สองแสนเก้าหมื่น ไร่ ท่านที่สนใจสามารถขอยื่นเรื่องขอกู้ได้ที่สำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอตามภูมิลำเนา ธกสสาขาทุกสาขาตามภูมิลำเนาของท่าน สนใจเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ และ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สาม กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน เป็นหนึ่งกลไกที่สำคัญที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและผู้ยากจนที่ได้รับความเดือดร้อน ไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือหมดที่พึ่งพา เปรียบเสมือนการสร้างโอกาสใหม่ ชีวิตใหม่ ให้พวกเขาอยู่รอด และเติบโตในสังคมสืบไป